เพลงหนึ่งที่เราจะร้องด้วยกันดีไหมครับร้องว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้า อวยพรท่านให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป ฮาเลลูยา เชิญคนที่มีชื่อต่อไปนี้ เดินออกมาข้างหน้าครับหาชื่อตัวเองเจอไหมครับ ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราเราไม่ได้มา Happy Birthday เลยเพราะว่าไม่ได้มีจังหวะนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรในวันเกิดแล้วก็รับของขวัญนิดๆหน่อยๆแล้วก็เรารับคำอธิษฐานเผื่อจากพี่น้องมีวันนี้ที่มาคุณ พ่อประสิทธิ์ป้าออนอนงนะครับคุณ พี่ประวัตินะครับลุงประวัตินะครับมีมากี่คนครับวันนี้มา3คนส่วนที่เหลืออาทิตย์หน้าค่อยมาอีกรอบพี่น้องเราอธิษฐานเผื่อ3ท่านนี้ใน วันเกิด3เดือนที่เราไม่ได้จัดข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรพิเศษที่เราได้มีโอกาสจัดวันเกิดให้กับ3ท่านนี้คุณพ่อประสิทธิ์คุณแม่ออนแล้วก็คุณลุงประวัติขอพระเจ้าทรงอวยพรในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการที่เขานั้นจะได้มีกำลังขึ้น ในความเชื่อมากขึ้นในการที่จะเป็นผู้ปฏิบัติพระเจ้าและขอพระพรที่พระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาอวยพรแก่เขานั้นที่เขาจะได้รับอย่าง มีความหมายในการใช้ชีวิตต่อไปขอพระเจ้าทรงปกป้องในทุกสิ่งทั้งสุขภาพร่างกายเงินทองและก็ ความสุขในชีวิตในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมน รับของขวัญหน่อยครับขอพระเจ้าทรงอวยพรในของขวัญนี้ จะนั่งแรงไม่ได้ครับ ขอบคุณครับเราถ่ายรูปหน่อย ครับ พระเจ้าอวยพรครับ วันนี้มีส้มตำนะครับคุณหนิงเตรียมมาแล้วก็มีมะละกอมี ขนมจีนมีข้าวเหนียวพี่น้องสามารถแบ่งปันกันรับประทานได้ครับมี